รับตู้ถั่วไปแลคตาซอยครับผม วันนี้ รับวันนี้ไปพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็รถท็อปกำลังยกตู้ให้นะครับ ตู้ผมอยู่ใบบนสุดเลยครับ ใบนู้นนะครับ คันนั้นไปแล้ว ลูกพี่ใหญ่กำลังจะจับตู้ให้นะครับ จับโดยซานี่ ยืดสุดบูมเลยนะครับ ตู้กองนี้ก็น่าจะเป็นตู้แลคตาซอยหมดทุกตู้แล้วนะครับเนี่ย ดูสังเกตดูจากไอ้ตรงไอ้นั่นชายล่างครับจะมีถุงพลาสติก 18 ตู้นะครับ พรุ่งนี้จัดไป ยืดสุดบูมเลยครับ คนขับก็แสบตานะครับ นี่ จนนี่ ได้เอามือบังตาไว้นะครับ <laughs> แดดส่องตาเลยครับ โอ้โห นี่ครับ พนักงานเคอรี่เขาก็จะมีคนที่ว่ามาเก็บกวาดนะครับ สิ่งสกปรก ใบไม้ พวกอะไร ตู้เราก็ลงมาแล้ว เราก็จะเข้าไปรับตู้ก่อน นี่ครับ เราก็ได้ตู้แล้ว โอเคครับผม ออกเดินทางได้ ตู้ก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับ 20 ตันนิดๆ แล้วผมจะพาวนไปดูทีมงานผมนะครับ ทีมงานพงพากิจ สวัสดีครับผม มาแล้วครับ ทีมงานขนถั่ว ตู้นี้หันตูดมาทางนี้นะครับ แล้วก็จะได้ไปวนหัวมา นี่ แกไปวนหัวมาแล้ว คนขับกำลังดูข้อมูลอยู่นะครับว่า คันนี้จะได้ตู้ใบไหนนะครับ เขาก็จะยิงสแกนตามป้ายทะเบียนนะครับ เขาก็จะรู้ ทีมงานขนถั่ว ทีมงานขนถั่วมาดูนะครับ ผมก็ได้ตู้แล้ว ผมก็ไปก่อนแล้วครับ กลับเข้าลานนะครับ ตี 3 เราค่อยออกเดินทางนะครับพรุ่งนี้ วันนี้ก็รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่เยอะเลยครับ ไม่มีรถเลยแหละ เราก็จะวนมาต่อตูดคันนี้นะครับ คันตู้ไข่มดแดงเนี่ย เว้นระยะห่างให้เขาก่อน ตู้ไข่มดแดงนะครับ โซนนี้ วันนั้นผมเห็นช่างเอี่ยวมาจอดอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงเขา สงสัยแกมาลงไม้สับหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ไม่ได้จอดทักทายนะครับ เพราะว่ารีบเข้าไปรับตู้ ช่างเอี่ยวลั่นทุ่ง แป้นแป้น ตู้นี้มีเข็มไอ้นี่ด้วยนะครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่า เขาเอาไว้วัดอะไร มันใส่อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่เคยขน คันนั้นขยับไปแล้ว โอเคครับ ก่อนออกจากท่าก็ต้องล็อกตู้นะครับ ล็อกเต้าก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับของเพื่อนร่วมทาง นี่ครับ แล้วก็ได้ตู้แล้ว ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ่ายเอาบรรยากาศมาให้ดู รับตู้เคอรี่ ทีมงานขนถั่วผมก็มาแล้ว